เหตุผลที่ซื้อต้นใหญ่นะครับ ก็คิดว่าเป็นการซื้อเวลาด้วยนะครับ เป็นการซื้อเวลาว่า เราก็อายุมากแล้วนะครับ ก็อยากจะเห็น ผลงาน อยากจะเห็นมันติดจั่นติดอะไรพอได้ชื่นชมบ้าง สวัสดีครับ กับผมนายรัตนะ แสนนาม อดีตข้าราชการครูนะครับ โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล ตอนนี้เกษียณราชการมาแล้ว เจ็ดปีนะครับ ก็เลยคิด ที่จะ มาทำสวนอินทผลัมร่วมกับน้องสาว ก็ในฐานะเป็นผู้จัดการสวนนะครับ สวนนี้เราตั้งชื่อว่าสวน แสนนะครับ แสนอินทผลัม คำว่าแสนนี่ก็มาจากแสนนามนะครับ นามสกุลนะครับ ตั้งว่าแสนอินทผลัม ซึ่ง ได้ติดต่อ ซื้อต้นใหญ่มาจากสวน เอ็ดวูดนะครับ ed woodฟาร์ม อำเภอสีคิ้ว นะครับ จังหวัด นครราชสีมา ก็ได้รับความร่วมมือจากทางสวนเอ็ดวูดอย่างดีนะครับ ได้ นำต้นต้นใหญ่มาปลูกให้เลยนะครับ ทันใจดีไม่ต้องรอนานนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่ ed woodฟาร์มก็แล้วกันนะครับ ท่านที่สนใจ ยังไงก็ขอแนะนำนะครับว่าสวนอินทผลัม แสนอินทผลัมนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านคำผักแพวนะครับ บ้านคำผักแพว ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ทางไปมาสะดวกครับ ทางเข้าบ้านคำผักแพว ติดถนน ถนนดำอย่างดีเลยครับ ติดถนนดำเลย เป็นทางหลวงชนบทเลยครับ ไปมาสะดวก รับรองท่านที่สนใจก็ แนะนำเผื่อล่วงหน้าสักสองสามปี คงจะได้ผลได้มีผลงานได้โชว์ให้ท่าน ได้มาชมสวนอินทผลัมแห่งนี้นะครับ ยังไงก็ขอแนะนำไว้ ถ้าท่านมาไม่ถูกก็จำโพนยางคำไว้ครับ เนื้อโคขุนโพนยางคำ ติดโพนยางคำก็แยกเข้ามาทางด้านคำผักแพวนะครับ บ้านคำผักแพว ก็แล้วทางประมาณหนึ่งกิโลจากแยกโพนยางคำเข้ามา ติดถนนดำเลยไปมาสะดวกนะครับ เนื้อที่เราปลูกประมาณ สิบกว่าไร่นะครับ สิบกว่าไร่ ตอนนี้ลงไปแล้วร้อยกว่าต้นนะครับ ในโครงการจะลงประมาณสองร้อยต้น ยังไงถ้าท่านมีโอกาสก็แวะมาชมได้เลยครับ บ้านคำผักแพว ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ถ้ามาไม่ถูกก็เล็งมาที่บ้านโพนยางคำก่อนเลยครับ โคขุนโพนยางคำ ส้มตีนวัวโพนยางคำ มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดสกลนครนะครับ เหตุผลที่ซื้อต้นใหญ่นะครับ ก็คิดว่าเป็นการซื้อเวลาด้วยนะครับ เป็นการซื้อเวลาว่า เราก็อายุมากแล้วนะครับ ก็อยากจะเห็น ผลงานอยากจะเห็นมันติดจั่นติดอะไรพอได้ชื่นชมบ้าง เงินทองมันก็พอหาได้นะครับ ถ้าท่านสนใจก็อยากได้เห็นผลทันตาก็ ผมว่าน่าจะเอาต้นใหญ่มาลงปลูก นะครับ เอาต้นใหญ่มาลงปลูก ก็ค้าเข้ากับต้นเล็กที่ท่านมีบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเห็นผลทันใจในระยะเวลา ทางสวนรับประกันว่าประมาณหนึ่งปีเห็นผลนะครับ เพราะว่าต้นใหญ่เขาปลูกมาแล้วสามปีนะครับ ก็ลองดูครับท่านที่สนใจ ในท้ายที่สุดนี้นะครับ สำหรับท่านที่รับชมอยู่นะครับว่า ถ้าสนใจ อยากจะสอบถามอะไรที่ พอจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆผมก็ออกตัวว่าก็เพิ่งศึกษาเหมือนกันนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า เก้า เจ็ด นะครับ แสนนามอินทผลัม ยินดีให้ท่านมาชมแล้วก็มาสอบถามได้ตลอดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ